สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับวังที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับที่เป็น เอฟ ซี นะฮะที่ติดตามช anel รถมือสองใบวังด้วยนะครับวันนี้นะครับนะคัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะต้องเพชรยนต์เท่านั้นนะครับวันนี้นะฮะวันนี้ผมนะจะมารีวิวอีกหนึ่งคันนะครับนะสำหรับรถสายกระบะนะครับสี่ประตู Highlander ตัวสูงนะครับนะติด Carryboy คันนี้นะครับจะเป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z นะครับเป็นตัว Highlander สี่ประตูติด Carryboy นะครับเกียร์ออโต้ปี สิบหก คันนี้นะฮะไมล์นะครับ แสนแสนแปดนะครับคันนี้นะฮะบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับเปิดเสนอราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ผ่อนฟรีดาวน์นะครับนะสบายๆไปเลยนะฮะเพียงแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับในส่วนของตัวรถเองนะครับจะได้จะได้ในส่วนของกระจังหน้านะครับเป็นเส้นโครเมียมแถบใหญ่สองเส้นนะครับตัดในเรื่องของตัวลำผึ้งด้านหลังนะครับเป็นสีดำด้านนะฮะโลโก้นะครับ Isuzu อยู่ตรงกลางนะครับเป็นสีโครเมียมเช่นกันนะครับมันพร้อมในเรื่องของตัวไฟนะครับอ่ะเป็นไฟชุดไฟโครงหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ Daytime Running Light นะมีไฟสปอร์ตหรือไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยตกแต่งในเรื่องของตัวกรอบสีโครเมียมสวยงามนะครับมีกันชนหน้านะครับคันนี้นะครับป้ายทะเบียน สี่สามสามสอง กรุงเทพนะครับรถสีขาวคันนี้ว่างอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะฮะกำลังมองหารถสายกระบะนะครับรายละเอียดตัวรถเดิมนะครับสภาพสวยสภาพนางฟ้าคันนี้มาพร้อมในเรื่องของตัวฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับสีสันสวยงามนะครับคันนี้นะในเรื่องของตัวกระจกด้านหน้านะครับมีตามาร์คอีซูซุนะมีตามาร์คของอีซูซุนะครับเห็นชัดเจนนะครับในเรื่องของตัว กระจกด้านหน้านะครับนะมาพร้อมในเรื่องของตัว ใบปัดน้ำฝนนะครับใช้งานปกติไร้ฝ้าเป็นที่เรียบร้อยหลังคาก็มีเสาอากาศให้นะครับคันนี้นะฮะมีได้ล้อแม็กเดิมนะครับล้ออลอยนะครับนะเป็นล้ออลอยหกรูนะครับชุดเบรกจะเป็นดิสเบรกนะครับคันนี้ในเรื่องในเรื่องของตัวล้อนะครับในเรื่องของตัวดิสเบรกเดิมนะครับไม่มีการซ่อมแซมหรือเปลี่ยนชิ้นส่วนแต่อย่างใดนะครับในเรื่องของตัวยางเองก็ได้ยางของ Bridgestone นะครับคันนี้นะฮะรหัสขอบยางอยู่ที่สองร้อยหกสิบห้านะครับทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคันนี้เป็นยางขอบสิบแปดนะครับได้ยางปีใหม่ปียี่สิบสัปดาห์ที่สี่สิบสามในเรื่องของตัวดอกยางเหลือๆใช้งานได้อีกหลายหมื่นโลนะครับภายในซุ้มล้อต่างๆนะคันนี้ก็สภาพเดิมนะครับไม่มีรอยชนนะครับคันนี้นะฮะ นะครับตัวเม็ดอาร์ตตัวตัวน็อตเองไม่มีการเคลื่อนไหวเบ้าโช้คเดิมสวยๆเลยนะครับคันนี้ก็เป็นรถสีขาวนะรถสีรถสีขาวสีเดิมนะครับไม่มีการกลับสีกระจกมองข้ามเป็นปรับ เป็นปรับมือนะครับคันนี้มาพร้อมในเรื่องของไฟเลี้ยวข้างเป็นที่เรียบร้อยนะตัดในเรื่องของสีดำด้าน ตัดในเรื่องของตัวสีขาวด้วยนะครับ ตัวอักษร Highlander นะคันนี้เป็นตัวสูงนะครับ ที่มือจับจะเป็นสีโครเมียมนะครับกระจกต่างๆ เป็นกระจกนิรภัยนะครับ ในเรื่องของตัวกระจกเดิมนะครับ จากโรงงานของ Isuzu นะครับ ตัวรายละเอียดของบานประตูนะครับ ตกแต่งในเรื่องของตัวสีดำตัดในเรื่องของตัวสีขาวหรือสีเทานะครับ ในเรื่องของโครงสร้างนะครับเดิมๆนะครับ ตัวน็อตเองไม่มีการเคลื่อนไหวโครงสร้างเดิมรอยซีลนะครับนะครับยางขอบประตูต่างๆ ใช้งานปกติเลยทีเดียวนะครับคันนี้นะครับ มีที่วางแก้วมีตัวลำโพง กระจกกระจกหน้าต่างไฟฟ้านะครับ รอยตะเข็บนะครับ ตะเข็บเดิมนะครับคันนี้ตะเข็บเดิมนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำนะครับ ดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นเป็นรถเดิมๆจากโรงงานนะคันนี้รถสวยๆเสาบีโครงสร้างเดิมรถสวยเลยทีเดียวนะครับนะในส่วนของบานประตูด้านหลังนะครับนะครับ เป็นสีเดียวนะฮะเป็นสีเดียวกันเลยนะครับ เป็นตกแต่งในเรื่องของสีดำตัดในเรื่องของสีเทานะครับบานประตูเดิมนะครับ ลักษณะของโครงสร้างเดิมไม่มีการเปลี่ยนของบานประตูนะฮะโครงสร้างเดิมรถสวยนะครับ ในเรื่องของตัว คิว ซี ที่ตัวหัวน็อตเนี่ยยังอยู่นะครับยังอยู่เลยนะครับ โดยรอยอาร์ตรอยอาร์ตต่างๆนะครับเม็ดอาร์รอยอาร์ตนะครับ โครงสร้างหลังคาเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้นะฮะมาพร้อมในเรื่องของตัวชุดเบรกหลังนะครับ จะเป็นดรัมเบรกนะครับ เป็นล้ออลอยนะครับหกรูนะครับคันนี้นะครับ ได้ยางของ Bridgestone นะครับนะขอบ สิบแปด ยางปี ยี่สิบ สัปดาห์ที่ สี่สิบ สิบ สัปดาห์ที่ สี่สิบสาม คันนี้นะ ในเรื่องของดอกในเรื่องของดอกยางเหลือๆ ใช้งานได้ปกตินะภายในคลาสซีนะครับเดิมๆนะครับ มีล้ออะไหล่มีล้ออะไหล่นะครับนะล้ออะไหล่พร้อมเลยนะครับ สภาพดีสภาพสวยคันนี้นะ ในส่วนในส่วนของกระบะนะครับ กระบะเดิมจากโรงงานคันนี้นะ กระบะสวยเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคันนี้ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับนะตัวอักษร Isuzu D-Max นะครับ ตัว Z ตัว ดี ดี ไอ B Blue Power นะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเดิมนะครับนะภายในของตัว Carry Boy เองนะก็จะมี Max Liner นะของ Max Liner เลยนะครับคันนี้นะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับนะตัวตัวน็อต A ในเรื่องของตัวน็อตนะที่ติดกับตัว Carry Boy นะครับเดิมๆจากโรงงานเช่นกันนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับหลังคาสวยๆ มีไฟเบรกดวงที่สามหลังคานะครับ มีตัว rack นะครับอีกสองจุดนะครับ ตัวหลังคาด้านบนนะฮะด้านท้ายเองก็จะมีถาดบันไดแข็งแรงสีดำนะ พร้อมกันชนหลังเป็นสีโครเมียมนะครับ ป้ายทะเบียนสีสามสามสองนะคันนี้นะเป็น Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดสอง ตัว Z นะครับนะเป็นเป็นตัวสูง Highlander นะนะเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับสี่ประตูติด Carry Boy เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในกันคันนี้เลยนะครับภายในคันนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับนะเป็นเบาะหนังสภาพสวยเดินตะเข็บด้ายแดงสภาพสวยสภาพงามนะครับในเรื่องของตัวเบาะเองแล้วก็ได้ในส่วนของตัวที่พาดพิงนะครับตรงนี้เลยนะครับ สามารถเอามือมาพับได้เลยนะครับพับพิงได้นะครับที่พับมือ ในส่วนของตัวเบาะเองสภาพสวยนะเบาะไม่มีรอยฉีกขาดรถสวยเลยทีเดียวนะครับสภาพข้างในกว้างขวางนะฮะมีตัวเกี่ยวนะในเรื่องของตัวถุงซื้อแกงอะไรอย่างนี้สามารถเกี่ยวตรงนี้ได้เลยนะครับที่เป็นถุงนะเพื่อไม่ให้หก ภายในห้องโดยสารนะครับด้านด้านบนจะเป็นไฟส่องภายในเป็น warm light นะฮะผ้ากำมะหยี่สีสว่างนะครับคันนี้นะครับ ในเรื่องของบานประตูฝั่งคนขับเนี่ยก็จะมีแผงควบคุมนะครับคันนี้นะ นะครับแผงควบคุมในเรื่องของกระจกหน้าต่างไฟฟ้าฝั่งคนขับจะเป็นออโต้นะครับมี central lock มีที่ล็อกกระจกแล้วก็ที่สำคัญเลยตัวลำโพงเองมีติดอยู่ติดอยู่ทุกบานทุกประตูนะครับมีที่วางแก้วด้วยนะครับโครงสร้างเดิมนะครับตัวน็อตยังมี คิว ซี mark อยู่เลยนะครับคันนี้ รถสวยสภาพเดิมนะครับมีสติ๊กเกอร์นะฮะบอกลมยางอยู่ครบนะครับในเรื่องของเบาะนะครับฝั่งคนขับและผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยจะเป็นเบาะหนังเดินตะเข็บด้ายแดงสภาพสวยสภาพงามนะครับคันนี้ก็เป็นเป็นเบาะปรับมือนะครับในส่วนของเบาะก็จะเป็นปรับมือนะครับมาพร้อมในเรื่องของตัวแผงควบคุมในเรื่องของ Air Off นะฮะแล้วก็ปรับกระจกหน้าต่างไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับ นะมีการเลื่อนถลายนะครับพวงมาลัยนะครับ หุ้มหนังแบบสามก้านนะครับตกแต่งในเรื่องของสีเมทัลลิกนะครับนะตัดในเรื่องของตัวโลโก้นะครับสีโครเมียมอยู่ตรงกลางมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ คันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนะฮะแล้วก็เรามาลองสตาร์ทรถสักครั้งหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้ฟังในเรื่องของเครื่องเสียงเครื่องเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้จะเป็นกุญแจนะเป็นกุญแจรีโมทดอกไข่นะลักษณะกุญแจจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะมีกุญแจตัว Carryboy ด้วยนะครับ โอเคผมสตาร์ทรถไปหนึ่งครั้งนะครับ การสตาร์ทรถนะฮะการสตาร์ทรถเป็นเรื่องแบบปกติเลยเป็นเรื่องปกติเลยในเรื่องของการไดชาร์จในเรื่องของตัวตัวรถเองในเรื่องของระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่ใช้งานปกติเลยนะฮะคันนี้ก็จะเป็น Isuzu นะครับ D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว Z เครื่อง B Blue Power นะครับเครื่องเครื่องดีเซลนะครับคันนี้นะฮะ ปี สิบหก เกียร์ออโต้นะครับเลขไมล์เดิมนะครับคันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรนะครับคันนี้ไมล์เดิมแน่นอนไม่มีการกรอไมล์บริษัทเพชรยนต์รับประกันนะครับในส่วนของตัวหน้าปัดนะครับจะเป็นหน้าปัดอนาล็อกนะครับนะบอกในเรื่องของตัวเลขไมล์ trip A trip B นะครับตัว มาวัดตัวตัววัดนะฮะตัววัดนะฮะในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะ ความร้อน เอ่อน้ำมันนะครับองศาภายนอกนะครับบอกวันเวลาแล้วก็บอกในเรื่องของตัวเข้าเกียร์ด้วยนะครับในส่วนของ เอ่อคอนโซลหน้าเนี่ยจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับพลาสติกสีดำนะครับตรงนี้นะฮะมีช่องระบายอากาศช่องแอร์อยู่สี่จุดนะครับท่านี้มาพร้อมในเรื่องของคอนโซลกลางเนี่ยตกแต่งในเรื่องของสีเมทัลลิกนะครับเครื่องเสียงเดิมนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้งานปกตินะคันนี้นะมีบลูทูธให้นะฮะคันนี้ ดี วี ดี เอฟ เอ็ม นะครับ ใช้งานบลูทูธ เอฟ เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม เอ เอ็ม พี สาม นะฮะใช้งานปกติเลยนะครับคันนี้ในเรื่องของตัว แอร์ เองจะเป็น แอร์ อนาล็อกปรับได้สี่ระดับนะคันนี้เนาะมีที่ขีดที่เสียบอะแดปเตอร์นะครับเป็นเกียร์นะเป็นเกียร์ออโต้นะครับหุ้มหนังตรงนี้แล้วก็ตกแต่งในเรื่องของกรอบนะครับสีเมทัลลิกด้วยนะครับ ตรงโซนกลางเนี่ยจะมีที่วางแก้วอีกสองจุดแล้วก็ที่เก็บสัมภาระอีกหนึ่งจุดนะครับ ภายในที่เก๊ะเก๊ะด้านหน้าเนี่ยก็จะมีหนังสือคู่มือสำหรับเล่มอยู่ครบเลยนะครับคันนี้แล้วก็มีที่เสียบอะแดปเตอร์อีกหนึ่งจุดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สวยๆสภาพดีรถเป็นรถสี่ประตูคันนี้เป็นสี่ประตูนะฮะ คันนี้เป็นสี่ประตูนะครับเป็นตัว Highlander นะฮะกระจกมองข้างกระจกมองหลังนะครับสภาพดีไม่มีรอยแตกนะครับที่บังแดดฝั่งคนขับนะฮะกับฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าจะมีกระจกให้นะฮะ นะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของไฟไฟส่องภายในเป็น warm light นะฮะแล้วก็มีที่วางในเรื่องของตัว แว่นตานะครับคันนี้ให้มาด้วยนะครับ ใช้งานปกติเลยทีเดียวนะครับนะคันนี้นะก็ฝากอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับท่านผู้ชมกำลังมองหารถกระบะนะครับสี่ประตูตัว Highlander นะฮะเป็นแบรนด์ของ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว Z นะเป็นตัวสี่ประตูนะครับคันนี้นะฮะปีสิบหกเกียร์ออโต้ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนคันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะผ่อนแบบฟรีดาวน์ไปเลยนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับทุกอาชีพออกรถได้เลยนะครับและที่สำคัญตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับ เอ่อ โปรโมชั่นตอนนี้เรามีในเรื่องของตัวโปรโมชั่น ส่งรถสไลด์ฟรีนะครับทั่วประเทศถึงวันที่สิบสองเมษายนนี้นะครับแล้วก็มีตัวที่เป็นดอกเบี้ยนะฮะพิเศษสำหรับลูกค้าชั้นดีลูกค้าเครดิตดีนะฮะ นะครับฟรีดาวน์นะครับคันนี้ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่หนึ่ง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหน้านะในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับว่าคันนี้ลักษณะของเครื่องยนต์จะเป็นยังไงสเปคสเปคของเครื่องยนต์จะเป็นยังไงตามมาเลยครับ สำหรับห้องเครื่องยนต์ของเจ้า Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว Z คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะฮะ เอ่อเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบนะครับเป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ B Blue Power นะคันนี้นะคันนี้ก็เป็นได้เทอร์โบแบบ วี จี เอส นะฮะแล้วก็แบบ Intercooler นะครับคันนี้มาพร้อมในเรื่องของตัวเครื่องยนต์เองให้กำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่สามร้ ร้อย ห้าสิบ นิวตันเมตรนะคันนี้ในในส่วนของเครื่องยนต์เดิมนะครับนะเครื่องยนต์แห้งนะครับไม่มีน้ำมันเยิ้มหรือน้ำมันซึมให้เห็นนะครับเราได้ปรับสภาพทำความสะอาดในห้องเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเลยนะครับ คิว ซี Mark ต่างๆ เห็นชัดเจนนะครับตัว Marking นะหรือว่าจะเป็นตัวน็อตเองไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับมาพร้อมในเรื่องของตัวเบรก เอ บี เอส ด้วยนะนะฮะแล้วก็ได้ได้ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่จะเป็นแบตเตอรี่น้ำนะครับเป็นของ จี เอส นะฮะนะครับคันนี้มาพร้อมในเรื่องของตัวโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์ตเดิมนะครับคันนี้ไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีรอยชนหนักอย่างแน่นอนนะครับคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่ออย่างแน่นอนนะฮะในส่วนของฝากระโปรงนะครับตัวน็อตเองไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับรอยซีลเดิมนะครับคันนี้นะครับแผ่นเพจนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับแผ่นเพจนะครับสัญลักษณ์มอกนะครับสติกเกอร์ต่างๆตัวนี้ก็ยังอยู่ในสภาพดูสภาพดีสภาพสวยเช่นกันนะครับนะแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับมอกสัญลักษณ์ต่างๆอยู่ครบเลยทีเดียวนะครับ นะครับก็ฝากอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะกำลังมองหารถกระบะนะครับสี่ประตูไว้ใช้งานติด Carryboy ติดจดทะเบียนให้แล้วนะฮะคันนี้กับ ISUZU DMAX หนึ่งจุดเก้า ตัว Z สี่ประตู Highlander ติด Carryboy เกียร์ออโต้ปี สิบหก นะครับไมล์แสนแปดคันนี้นะฮะราคาขาย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนแบบฟรีดาวน์ไปเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับกับโปรโมชั่นพิเศษนะดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเจ็ดเก้า ส่งรถสไลด์ฟรีถึงบ้านนะครับฟรีทั่วประเทศนะครับคันนี้นะฮะ สนใจสนใจยังไงสามารถดูรถจริงได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับนะติดต่อผมได้เลยนะครับผมเซลวังนะครับ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ นะครับแอดไลน์นะครับโทรมาคุยกันได้เลยนะครับ ก่อนจัดกันไปนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมนะครับเปิดการแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ผมวังนะครับขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ